สวัสดีทุกคนผมเจษเองกลับมากับ Battle of ตลิ่งชันครับ BT-06 กับการเปิดซองที่เหลือที่เราค้างคาไว้เมื่อ part ที่แล้วเนาะรวมถึงเสกด้วย ซึ่งผมหวังว่าผมจะได้แบงค์นะ ดูกันดีกว่าจะได้อะไรครับ กัปตันเจ็ดสี คุณบูรอปเตอร์ นรกในกรง เวทีเพื่อชีวิต แล้วก็เป็นสาววนาโนแมชชีน โอเค เยี่ยม ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่สำหรับซองนี้นะ บิวโลครับ บอล กองไฟลูกเสือ ป้อมยาม และเป็นเลอติส นิฟิตัสครับ โอรุน หุบเขาสามพลเอก เฮือสุดท้าย และเป็นสกัด งี่เง่างอแงครับ พีเจียน ช่างมาแล้วธาตุไฟแตก และเป็นตูวารีบำบัด เสนาธิการ แมมมอสทาน้ำแข็งครับ เสียงเรียก เฮือสุดท้าย และเป็นอานันต์ครับ ราชาแห่งนาค แมวเกตไม้ฉาพ่อหนุ่มเทสดี ช่างมาแล้วธาตุไฟแตก และเป็นเสามงคลทรงญี่ปุ่น พลเอกปัตโทครับ พลเอกปักเป้า เสียงเรียกครับ ลูกแก้วนาคา และได้เป็นจ่านุ้ยทหารช่าง เอราหน้าเกตเขียว แคร่ เทระเบิด ดาบศักดิ์สิทธิ์ และเป็นน้องมี่ สามจุดศูนย์ ยอดนักบุญครับ พระอิศวรปลอม นรกในกรง เวทีเพื่อชีวิต จิตมุ่งมั่นพระนารายณ์ กัปตันเจ็ดสี บูรัฟเตอร์ กองไฟลูกเสือ ป้อมยาม และเป็นแผนลับครับ โอเค เรามาลุ้นเสกดีกว่า ได้เป็นแบงค์ผู้พิชิต โอเค ก็ตามคำเรียกร้องฮะ ที่อยากได้ว่าแบงค์หน้ากล่องเนี่ย ถือไม่ได้สเวนดี้ แต่ได้แบงค์มาก็โอเค ถือว่าเราสำเร็จ quest ในการตามหาตัวของธีมหลักของกล่องเลยแหละ โอเค bye